สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มีน้องๆขอสูตรยำมะนาวมากันเยอะเลย สูตรนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งมะม่วงและมะนาวเลยนะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็หั่นน้องเป็นลูกเต๋าแบบนี้เลยนะคะ หั่นได้ทั้งมะม่วงและมะนาวเลยนะ หรืออยากจะหั่นตามใจชอบก็ได้นะ จากนั้นนะคะเสร็จแล้วก็นำน้องนะคะมาใส่ในภาชนะที่เราจะไว้ยำเลยนะคะ ตามนี้เลยจ้า จากนั้นใส่น้ำตาลค่ะ1ทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพี ผงปรุงรสครึ่งทัพพีพริกตามใจชอบเลย ข้าวคั่วครึ่งทัพพี จากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้าสำหรับสูตรแรกนี้ก็คลุกเสร็จแล้วก็สามารถรับประทานได้เลย มาต่อกันที่สูตรทรงเครื่องนะคะ ใส่กุ้งแห้งลงไป พี่ใส่ทั้งสองแบบเลยนะพี่ชอบ ถั่วจ้าปลากรอบ จากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย หรือใครที่อยากจะใส่อะไรที่แบบว่าชอบนะคะ ก็สามารถใส่เพิ่มเติมไปได้เลยนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณนี้เลยจ้า น่ากินใช่ไหมล่ะ ใครกินน้ำลายสารภาพมาซะดีๆ ชิมแล้วนะ
เฮ้ยแจ๋วเลย
เดี๋ยวเราเอาไปให้พี่เอ็มชิมกันทุกคนว่ามันจะแซ่บจริงไหมนะ เธอ
โอ้โห ขอบคุณมากค่ะ
ช่วยชิมหน่อยนะ วันนี้น้องๆขอมาว่าอร่อยไหม
โอเคค่ะ อือหือ อร่อยมากค่ะ